พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมารีวิวของเล่นที่ ทุกคนชื่นชอบ
ขอน้อมนบบุคคล
มากๆแล้วค่ะก็
เครื่องอุทิศ
ของเล่นก็คือ
ทั้งกายจิตชาค่ำพร่ำสั่งสอน ให้ความรู้ผู้ปัญญาเอื้ออาทร
อะไรอ่ะ เห็นน้องเขาส่งมาให้
น้อมนำพรจิตวันทา
ค่ะก็อยากลองรีวิวดู
บูชาครู
ว่าจะเป็นยังไง นี่
คุณผู้ชมคะ
ไป
ช่วงนี้ชมละครชุดรหัสปริศนา
มีลูกตา
คนร้ายซ่อนเสวตสีค่ะ
หนูเปลี่ยนช่องนะแม่
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
อะไร เรื่องอะไรไม่รู้
พอเล่นก่อนก็ต้องเล่นมันกลับบ้าง เพราะนี่คือช่วงเวลาที่รวบรวมความ
ขอโทษค่ะ เดี๋ยวเล่นกันเลย
หน่วย ATM ของพี่ปอไม่จน
นี่สีหน้าตาจะเป็นสีเหลืองแบบเหมือนขี้มูกอ่ะนี่
ตั้งแต่
ตั้งแต่เรื่องเล่นจริงนะคะ
สบายดีไหมครับ ก่อนที่แม่จะจาก แม่บอกผมว่าพ่อกำลังทำเรื่องที่เลวร้าย
นี่
ผมต้องรู้ให้ได้ว่าพ่อ
จะ มันไม่มีลูกตา
แล้วผมก็ต้องหยุดพ่อให้ได้
อ๋อจำได้แล้วค่ะ
ไม่ยาก
ลูกตานั้นน่ะเขาบางครั้งก็ไม่แถมมาให้ นี่ทาดา นุ่มมาก เฮ้ยเข้ากันด้วย จะรวมกันได้ปะ เฮ้ยได้ด้วยโอ้โห แต่ว่าต้องเอาไป จะเอาลงไว้กับนี่ดีไหม นี่ สนุกดีเดี๋ยวรอให้มันผสมพันธุ์ก่อน โอเคผสมแล้วนี่น้องเขาบอก ทาดาโอ๊ย มันเดือดยังอ่ะ โอ๊ย
นี่ช่องสาม
ช่องสามน่ะ ขอไปดูเลย
ยอดเอ๋ย เออ เอ็งรู้แต่โลกไม่รู้ นะอีกหน่อยเนี่ยเสี่ยโชคเนี่ย
นี่ค่ะ
ก็จะเป็นคนดีคนดังในโลกโซเชียลอีกไม่นานแน่
และสำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อนนะคะ
อย่าลืมด้วยคำนี้มันมีจริง ความรักมันไม่มี
เฮ้ยแป๊บ
ความจริงเป็นสิ่งไม่มีตาย
ลืมบอกถ้าใครชอบวิดีโอนี้ให้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
ทำบุญเห็นชาติหน้าและทำหน้าเห็นชาตินี้
และถ้าใครรักการรีวิวของเล่นนี้ก็ให้กดไลค์ด้วย
เชื่อผมไหม ก็เหมือนกับอกหักลูกเล็ก
สำหรับวันนี้บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ